ที่ผมปลูกครั้งแรกๆไม่สวยไม่กล้าใส่ค้างเลยเพอฉีดมาสองรอบแต่คะแนนเยอะใส่ค้างสวยใบใหญ่ใบใหญ่ตอนแรกปลูกไม่กล้าใส่ค้างเพราะว่ามันมันเสียมันลงแหละเสียมันลงครับยอดมันกูดหงิกหมดเลยใบหงิกใบหงิกหมดเลยครับผมแต่ตปลูกคั่วมากผเคยดกกระสีจักเท้อครับผมมาแต่ใส่เมียกมาแล้วว่านี่ดูโอ้ีลีผมก็มาทดลองมึงจะซื้อสุดหน่อยกานสร้างมากกัน ย่านมันบ่อนนี่ครับย่านมันบอดีแเมียนคือเขาโฆษณาหรืผมเบิองในยูทูบอ๋อตอนแรกที่สั่งมาก็เหมือนกับว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่มั่นใจเเท่าไหร่ครับเพราะัวมันไม่เห็นผลอย่างนี้ครับครัเพราะผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วครับอ๋อเหมือนกับว่าลองใช้มาหลายตัวแล้วทดลองครับไม่ค่อยได้ผลครับอ๋อไม่ค่อยได้ผลหลังจากใช้แม็กมากับปุ๋ยน้ำลาวาก็ไม่คิดว่ามันจะติดดกอย่างนี้ใช่ไหมฮะครับผมอันนี้ดกจริงๆครับดก ข้างบนก็โดกลูกเล็กฝากเล็กเยอะ